ขัดเลยนะครับ แน่นมากนะครับเพื่อนๆตรงนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่กันแถวถนนเพชรเกษมนะครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กันแถวหน้าสำนักงานเขตหนองแขมกับวัดอุดมรังสีนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้นะครับของทางสำนักงานเขตหนองแขมนะครับเพื่อนๆเขาก็มีจัดงานเกษตรแฟร์นะครับครั้งที่5นะครับ ก็งานเขาก็จะมีตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ 24 ธันวาคม 2566 นะครับเพื่อนๆ ก็งานเขาก็ จะมีกันประมาณ 7 วันนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็จะเป็นวันแรกของงานเขานะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นวันจันทร์ที่ 18 ธันวาคม 2566 นะครับเพื่อนๆ ก็ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศงานของเขานะครับก็เป็นเวลาประมาณ 6 โมงกว่าๆนะครับเพื่อนๆ ก็นี่นะครับเพื่อนๆเขาก็จะ มีจัดงานนะครับก็ ยาวกันไปเลยนะครับเพื่อนๆ ยาวกันไปเลยทีเดียวนะครับก็ บนสะพานลอยนะครับเขาก็ จะมีขายของกระจุกกระจิกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างของงานเขานะครับ ว่าภายในงานจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราก็ อยู่กันภายในวัดอุดมรังสีนะครับเพื่อนๆ ก็ ก่อนเพื่อนๆจะเดินเที่ยวงานเกษตรแฟร์หนองแขมนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาทำบุญไหว้พระ ภายในวัดอุดมรังสีก่อนได้นะครับเพื่อนๆ ก็ เดี๋ยวเราไปเดินดูภายในงานกันเลยนะครับเพื่อนๆว่าภายในงานเขาบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ นี่นะครับเพื่อนๆก็ นี่ก็เป็น วันแรกของงานเขานะครับแต่ก็ คนก็หลั่งไหลมาเดินเที่ยวงานกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ ก็ร้านแรกที่เดินผ่านนะครับ ก็จะเป็นหมึกย่างนะครับ ร้านหมึกย่างนะครับอันนี้ หอยทอดนายปอนะครับเพื่อนๆกำลังผัดเลยนะครับ
รบกวนพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงที่มาร้านของเราวันนี้นำสินค้าประหยัดมาออกร้านจัดจำหน่ายในราคา บาท บาท
ร้านนี้ก็จะเป็นขายของกระจุกกระจิกนะครับเพื่อนๆ
บาท
เสื้อผ้าแฟชั่นราคา100 บาทนะครับ
ซื้อตามความต้องการ
โทษครับ
บาทเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ครัวเรือนมีมากมายหลายรายการให้ได้เลือก
เคสโทรศัพท์ต่างๆก็มีนะครับ
ว่าจะเป็นจานชามถ้วยแก้วมีดขันกะละมังหม้อเตาหลิวทัพพีที่ล้างจานน้ำยาทำความสะอาด
น้ำหอมนะครับ
บาท 10 บาททุกชิ้น กิฟเกาหลีเก๋ๆแบบใหม่
ร้านกิฟต์ช็อปนะครับ
กว่าพันแบบ
20 บาทนะครับเพื่อนๆ
gift shop สวยๆอีกหลายรายการก็10 บาท 10 บาททุกชิ้นทุกอัน เรื่องประดับสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีก็มีให้ช็อปกันมากมายถุงเท้าท่านหญิงและท่านชายเพียงคู่ละ
หนังยางกิฟต์ติดผมอะไรอย่างนี้นะครับ
10 บาท 10 บาทจริงๆ10 บาทเท่านั้น
ที่คาดผมนะครับ
อุปกรณ์เครื่องเขียนการเรียนต่างๆปากกาดินสอสมุดยางลบไม้บรรทัดของเล่นเด็กก็มีจำหน่ายกันด้วยในราคาเพียง 10 บาท
ถุงมือถุงเท้านะครับ
10 บาททุกชิ้น เครื่องมือช่างไขควงประแจปลั๊กไฟหัวสามตานานาผลิตภัณฑ์ที่จำเป็นในการดำรงชีวิตมาจำหน่ายให้คุณแล้วในราคา10 บาท10 บาท10 บาทจริงๆถูกจริงๆ10 บาท
ยิงตุ๊กตานะครับเพื่อนๆก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็5ลูก20นะครับ15ลูก50 35ลูก100นะครับ ทดสอบยิงปืนก็มีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านผีสิงนะครับเพื่อนๆ ก็กิจกรรม activity ต่างๆก็ จะอยู่เลยขึ้นมาท้ายๆนะครับ ก็นี่นะครับ บ้านลูกโป่งอะไรอย่างนี้นะครับ เข็มขัดนาฬิกาแว่นตากระเป๋าหมวกอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ตรงนี้จะเป็น ท้ายๆงานแล้วนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรา เดินกลับ เข้าไปภายในงานแล้วกันเนาะตรง แถวๆที่มี ของกินของใช้นะครับ ก็ตอนนี้เราเดินกลับมาที่หน้าวัดอุดมรังสี กันแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราเดินไปทางขวากันต่อนะครับ ไก่ย่างลุงแกละนะครับ
คุณจีน 061-447-5352 คุณวาย 094-447-8111 คุณเต้
นี่อะไรอ่ะอ๋อเคบับ ร้านน้ำชาเย็นชาเขียวนมเย็นโกโก้อะไรอย่างงี้นะครับ20 25นะครับเพื่อนๆ
แป๊บเดียวเนี่ยข้างหลัง
ลูกชิ้นลูกจิ้มปลาแท้นะครับ หมึกย่างซีไฮนะครับร้านนี้ ไม้ละ10 บาท20 บาทนะครับ
ที่สอสรันพัฒน์โภชนา
แมลงทอดต่างๆนะครับ
แวะเวียนมาอุดหนุนกันได้ทางนี้จ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวมาม่าผัดต่างๆนะครับร้านนี้เยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆมักกะโรนีสปาเกตตี้ก็มีนะครับ
กระเพาะปลาแท้จากอุบลราชสูตรเผ็ดจากนครปฐม
น้ำพริกแม่เล็กนะครับ ขนมจีบเป็นไม้นะครับเพื่อนๆ ไม้ละ10 บาทนะครับร้านนี้ หอมฟลุ้งไข่ปลาหมึกทอดนะครับร้านนี้
ใครที่ลงทะเบียนมาที่นี่รับฟรี100 บาท เอาโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะ
เขาก
อยาก็เสียสิทธิ์หนูสอนให้
ใช้ผลิตภัณฑ์รักโลกด้วยนะครับ
สอนให้รับเลย100 เอาจริงๆหนูแจกจริงๆพี่เขาได้กันทุกคนนะอยากซื้อสิทธิ์เงินโอนเข้าได้ทุกร้านค้าเลย
ภาชนะที่ใส่ก็เป็นแบบรักโลกนะครับ
เป็นค่าน้ำมันก็ได้ พี่จะซื้อร้านไหน100 บาทมีค่านะ ตอนนี้เราแจกวันเดียวพี่เอาโทรศัพท์ขึ้นมาดาวน์โหลดได้เลยนะ100ได้คนละเครื่องเลย ใช้ใช่ต้องใช้แอปพลิเคชันไทยพาณิชย์เท่านั้นค่ะธนาคารอื่นเราไม่ได้แจกให้
คนเยอะทุกร้านเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้
โอ้ยเสียใจด้วยนะวันนี้เขาแจกกันทุกงวดจริงๆแจกหนักแจกจริงกันตรงนี้เลยค่ะ ได้นะแจกวันเดียวค่ะ ถึง4 ทุ่มกันเลยค่ะใครที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วเรารับเงินนะคะ เข้าไปเลยค่ะ อันนี้กดยอมรับได้เลยค่ะพี่ อันนี้เข้าไทยพาณิชย์อ๋อไม่ใช่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันให้หน่อยโตโยต้าวอลเล็ตผ่าน
แน่นมากนะครับเพื่อนๆตรงนี้
Apple Store ค่ะ App Store เดี๋ยวให้
ก็ ตรงนี้คนก็หลวมๆหน่อยนะครับเพื่อนๆยังพอเดินได้นะครับ เมื่อกี้แน่นมากครับ หมูย่างไส้ย่างไม้ละ10 บาทนะครับ กุ้งดองแซลมอนดองต่างๆนะครับ
เดินเดินเดินไปก่อนแม่แล้วค่อยกลับมาซื้อ
ไข่นกกระทาถาดละ20นะครับ สาหร่ายม้วนกรอบนะครับรสต่างๆนะครับ ขนมเบื้อง อ่างทองนะครับ ขนมถังทองนะครับ ก็
ถึงจะฝนโปรยลง
เริ่มกลับมาตรงที่
ลองได้
คนเริ่มเยอะอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ
อากาศฉันนั้นคืนนี้ระวังหนาวนะแบบนี้ก่อนเข้านอนเป่าผมให้ดีฉันกลัวเธอจะไมู่สบาย
ข้าวผัดป 50 บาท 60บาทนะครับ
ที่โทรมาหาเธอก็มาแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดอะไรแค่กลัวเธอไม่สบายเท่านั้น เท่านั้นอยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหม
ขนมเบื้องขนมถังทองก็ เยอะอยู่นะครับเพื่อนๆก็มีหลายร้านอยู่นะครับ
ฉันร้อนฉันสงสัย
บริเวณหน้าสำนักงานเขตหนองแขม
รู้ดีว่าฉันรักเธอนะ
บาร์บีคิวไม้ละ10 บาทนะครับ ขนมเบื้องยวนนะครับ สตรอเบอรี่30 60นะครับ อันนี้ก็เป็น ชุดชั้นในกระเป๋าสุภาพสตรีนะครับ สินค้าโอท็อปต่างๆนะครับ ขนมปังเนยสดนะครับ วุ้นหิมะกล่องละ20 บาทนะครับ ลูกชิ้นไส้กรอกปิ้งนะครับ อ๋อยำลวกก็ได้นะครับเพื่อนๆ โอ้อันนี้อะไรไม่เคยเห็น อ๋ออมยิ้ม ลูกอมยิ้มอารมณ์ดีนะครับเขาบอกว่าอย่างนั้น ก็โซนนี้ก็จะเป็น เสื้อผ้ากระเป๋าสินค้าโอท็อปต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรา เดินเลยไปตรงนู้นสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆตรงนู้นก็จะเป็น พันไม้ต่างๆนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ต้นไม้ พันเล็กนะครับ35 บาท50 บาทนะครับ10 บาทก็มีนะครับเพื่อนๆ ก็ตรงนี้เหมือนว่า เขาจะ กลับแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่ายังไม่มาขายนะครับ หรือว่าตรงนี้ เป็นร้านของเขาทั้งหมดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็หมดแล้วนะครับเพื่อนๆก็ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆงานเกษตรแฟร์หนองแขมนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆที่จะเดินตั้งแต่ต้นงานเข้าไปภายในงานเลยนะครับก็ เพื่อนๆสามารถลงรถ ป้ายก่อนวัดอุดมรังสี1ป้ายแล้วก็ สามารถเดิน ไปเรื่อยๆจนไปถึงภายในงานได้เลยนะครับ ต้นงานก็จะมีเป็น ต้นไม้พันไม้นานาชนิด ให้เราได้เลือกซื้อเลือกชมกันก่อนนะครับเพื่อนๆ เข้าไปด้านในก็จะเป็น ของกินของใช้นะครับเพื่อนๆก็ ถ้าเพื่อนๆที่จะไปที่โซนของกินของใช้เลยก็ ลงที่ป้ายวัดอุดมรังสีได้เลยนะครับ ก็นี่นะครับเพื่อนๆ งานหนองแขมเกษตรแฟร์ครั้งที่ 5 นะครับเพื่อนๆ ก็ เขาก็จะมีตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคมไปจนถึงวันที่ 24 ธันวาคม 2566 นะครับเพื่อนๆ ก็งานเขาก็จะมีประมาณ 7 วันนะครับ ก็นี่นะครับก็เขาจะจัดงานนะ บริเวณหน้าสำนักงานเขตหนองแขมวัด อุดมรังสีตลาด 79 นะครับ ก็จะมีของอร่อยนานาชนิด ผลไม้ตามฤดูกาลสินค้าโอท็อป เฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านสัตว์เลี้ยง พืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับ ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร แล้วก็เครื่องมือทางการเกษตรนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศงานเกษตรแฟร์หนองแขมวันแรกก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ คลิปหน้าพวกเราจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศงานที่ไหนกันอีก ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับ